มาสำบายดีพี่น้องปองปายสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกกู้ทุกคนมื้อนี้พบพ้อบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง กับเมนู มาตัดเขาตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้อง กับปลาดุกย่าง ทอดโครงไก่ แซ่บๆนำกันมา บ่เว้าหลายดอกพี่น้อง ตัดเขาเมื่อยใส่เลย สิ่งแรกก็จกเขาซะก่อน สงสัยนี่เอามันไก่ใส่มือก่อน จังบ่ติดมือ มาเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเว้าหลายอย่าอายห่าง แซ่บๆน้ำเบือ อืม ใส่ปลาดุกก่อนพี่น้อง มางหัวปลาดุก บ่ได้ทิ่มได้พี่น้องเราไว้ให้แมว ผักบุ้งก็เก็บอยู่คู่สะ ปลาดุกหมองแสบมันเนี่ยอยู่ที่ท้อง แซ่บน้ำเบือ แดดแห้งพี่น้องมื้อนี้ ตัดเข้ากับฮ้อนเมื่อวานนี่โอ้อัดกันแท้หน้า น้ำลวดแห้งห้าหกป่องใหญ่ กับผักเนาพี่น้อง ผักเนาหรือผักขาอ่ะล่ะ หรือชะอม หอนแห้งพี่น้อง แมงหนแมงหนเอ้ย เฮ็ดเวกไม่เมื่อยบุ ขาดบ่ได้พี่น้องตำมะฮุ่ง ต้องกินมัน มันเฮ็ดเวกมือ แซ่บ กินหยังก็แซ่บก็ตับกับมัน อืมไก่ ตูดไก่ ผมมักตูดพี่น้องตูดไก่ อืม กรอบเลยพี่น้องผักบุ้งแก้ว เก็บหนึ่งคูสา ธรรมชาติเฮาพี่น้อง บ่ได้ทางนี้บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเก็บหอยนาขึ้นมาให้เบิ่งกิน หนังปลา ดุกแซ่บที่สุด คอยยำให้ละเอียด เกลือที่กลางข้างหลังที่บอกข้าคอยอยู่ขวาง อืม เอา วันนี้ก็ กินเพียงแค่นี้พี่น้อง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องบ๋อมบ่าวภูไท พากินพาแซ่บ นำพี่น้องใน TikTok อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องอ่ะวันนี้ก็ พอๆกับบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้อ่ะสำบายดีสวัสดีครับ